ทางหลวงพ่อแล้ว แล้วหลังจากนั้นหลวงพ่อติดต่อมา
เมื่อกี้เรื่องพ่อติดต่อหาผมใช่ไหม
ใช่แต่เขาเมื่อกี้ทนายอ่ะบอกว่าเขาคุยกับทางหลวงพ่อแล้ว
อะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาเพิ่งได้ยินพร้อมกันนะครับ
ได้ได้ยินใช่ไหมฮะได้ยินคำพูดคำนี้ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าแกจะเข้าไป
เมื่อกี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่า
ผมสงสัยคำนี้
มันเหมือนกับว่าได้มีการตกลงอะไรบางส่วนหรือคุยอะไรกันบางส่วนกับหลวงพ่อแล้ว
หรือหรือเปล่าอะไรผมอันนี้อันนี้ผมไม่ได้กล่าวโทษนะแต่ผมก็ไม่ได้ผมไม่อยากไปไปไปล้วงลึกมากเมื่อกี้เนี่ยแต่ถามว่าติดใจคำนี้ไหมผมผมสะดุดใจคำนี้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้โอเคไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเขาจะไปดีแคร์ตัวเองกับหลวงพ่อมันก็เป็นสิ่งที่ควร
ครับ
นะว่ามันเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่ถูกต้องแล้วแต่ประเด็นหลัก ในระหว่างที่อย่างที่ทางฝั่งของอาจารย์เบียร์บอกมาว่าหมอบีควรต้องออกไปดีแคร์ตัวเองให้เร็วที่สุดหรือจะแบบขยับให้ใครออกมาพูดก่อนอะไรก็แล้วแต่นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะถูกเดินคู่กับทางความไม่เชื่อใจกับทางวัด
ครับ
ทางวัดเองในฐานะที่พี่เป็นตัวแทน
ครับ
พี่ยังจะไปแจ้งความเพื่อโปรเทควัดกับหลวงพ่ออยู่ไหม
แน่นอนครับ พรุ่งนี้ จะมีการประชุมกันและพูดคุยกันเรื่องนี้
ครับ
ซึ่งถ้าข้อมูลเพียงพอประชุมกันหารือแล้วคณะกรรมการเห็นว่ามันต้องปกป้อง สิ่งของวัดไว้ก่อนปกป้องเรื่องของเราวัดไว้ก่อนว่าวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจต้องดำเนินคดีถ้าเพียงถ้าหลักฐานมันพอนะว่าการกระทำของหมอบีทำให้วัดได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นข้อหาอะไรก็แล้วแต่
ถ้าหลวงพ่อบอกว่า ลองให้โอกาสเขาก่อนหน้าเกิดผล
มันมันก็อยู่ที่หลวงพ่อแต่ถ้าถามผมในฐานะทนายความหรือเป็นที่ปรึกษาของวัดผมก็แนะนำว่าให้ดำเนินคดี
คือคือผมเสริมพี่เกิดกับพี่หนุ่มอย่างนี้ครับว่าไอ้
ครับ
ครับ
กรณีเนี้ยความผิดมันสำเร็จไปแล้วครับ
อืมถ้าเป็นจริง
ถ้าเป็นจริงนะ
ต้องใช้คำนี้ด้วย
ถ้าเป็นจริง
ถ้าถ้าถ้าเป็นจริงผมต้องบอกหลวงพ่อว่าถ้าหลวงพ่อไม่ดำเนินคดีหลวงพ่อจะเดินหนึ่งห้าเจ็ดเอง
ครับ
อืม
ผมจะพูดอย่างนั้นครับคือจะด้วยอย่างไรก็ตามก็ต้องมีการไปลงบันทึกประจำวันว่าวัดไม่ได้เกี่ยวกับโครงการต่างๆของหมอบี
ครับ เข้าใจเข้าใจตรงนั้นผมผมผมก็เข้าใจอยู่แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแล้วว่าวันเนี้ยผมยังไม่ได้เข้าวัด
ครับพี่
อ่าผมเองก็อยู่ข้างนอกเพิ่งเพิ่งรับทราบจากเหตุการณ์ <laughs> ผมไม่สามารถที่จะไปฟันธงหรือสรุปได้ว่ามันจะต้องเป็นอะไรแต่จากสิ่งที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับหลวงพ่อคือ เราอ่ะจะแสดง ทุกอย่าง ให้มันโปร่งใส
ครับ
แล้วก็ปกป้องปกป้องวัดให้ได้มากที่สุด
อืม ครับ
คือผมเสริมตรงที่ว่านอกจากวัดจะตกเป็นผู้เสียหายแล้วครับอาจารย์ดนัยประชาชนที่มีการโอนเงินเข้าไป ก็ถือเป็นหนึ่งในผู้เสียหายได้ นะครับก็แล้วแต่ว่าทางนี้คือถ้าถ้าสมมติก่อนนะครับว่าถ้าหมอบีกระทำความได้มีกันได้มีส่วนในการกระทำความผิดชาวบ้านที่โอนเงินเข้าไปเนี่ยครับก็สามารถไปแจ้งความข้อหาฉ้อโกงได้ครับ จะเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือว่าฉ้อโกงตามปกติมันแล้วแต่ดูเป็นเคส by เคสไปครับ
เอ่ออันนี้ผมถามเชิงที่ผมไม่รู้เรื่องนี้นะไม่รู้ข้อกฎหมายผมแค่อยากจะรู้ว่าในกรณีนี้ถ้าเมื่อกี้ที่ฟังเนี่ยยังไม่มีเจ้ายังมียังไม่มีเจ้าภาพ
ครับ
อันที่เจ้าภาพคือคนที่ไปแจ้งความ
ครับ
ถูกไหมฮะยังไม่มีเจ้าภาพในกรณีเดียวกันถ้าเกิดหลวงพ่อยังไม่ไปอ่ะเดี๋ยวว่ากันตรงนี้นะฮะ
ถูกครับ ครับ
เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย ทาง สอบสวนกลางเขาสามารถดำเนินคดีดำเนินการเองได้ไหมเหมือนกับที่ผ่านๆมา
คือถ้าเกิดเป็นเรื่องของการโฆษณาฉ้อโกงประชาชน เป็นความผิดที่เขาเรียกว่ายอมความไม่ได้อย่างนี้ไม่ต้องมีเจ้าภาพตำรวจแจ้งความดำเนินคดีได้เลย
อืม
มันก็ต้องดูว่าในกรณีนี้ตำรวจเขามองเป็นเรื่องของ สามสี่สามฉ้อโกงประชาชนไหมแต่ความเห็นผมถือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนครับ
อืม ทนายแก้วมองอย่างนั้น
ผมมองอย่างนั้นครับรวมถึงเป็นความผิดตามตามพรบคอมนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ
อืม
นะครับจะผิดไอ้พรบเล็กพรบเลี่ยไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่พรบใหญ่กฎหมายใหญ่ก็คือประมวลกฎหมายอาญาเรื่องฉ้อโกงประชาชนกับพรบคอมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ความผิดใหญ่อยู่ครับ
พยานสิบปาก น้อยไปไหม
ไม่น้อยครับพี่เพราะมันดูตรงที่ว่าเงินนั้นน่ะเหตุไอ้นายกนายขอที่โอนเข้าไปเนี่ยหลงเชื่อโครงการเอาไปใช้ตามโครงการนั้นไหม
อืม
ถ้ามีส่วนเกินมีดอกบ้งดอกเบี้ยมันไม่ยากครับเอา statement มาวัดกันได้ครับ
ครับ
ช่วงเวลานี้โครงการที่หนึ่ง หนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดมกรามันวัดกันได้ครับ
กระทบยอดไม่ยาก
ไม่ยากเลยครับ
กระทบยอดไม่ยากบอกเลยอันเนี้ยนะฮะ
ไม่ยาก
โอ้
ทำไมต้องหันมาทางนี้วะ
หันหันมาดู
ยังอยู่ดีนะพี่
ว่ายังอยู่ดีไหม
นี่ถ้าเปิดชื่อมาเป็นกูดิชิไม่ชิดเลยนะ
อาจารย์
ครับพี่หนุ่ม
จริงๆอยากจะเตือนอะไรประชาชนคนไทยบ้างไหมเรื่องนี้
ครับก็ ก็อยากบอกว่าศรัทธา
ครับ
มันต้องคู่กับปัญญา ในศาสนาพุทธนะคำว่าพุทธมันแปลว่าผู้รู้ใช่ไหมฮะนั้นถ้าเราไม่ตื่นรู้นะฮะเราใช้ศรัทธานำปัญญาเนี่ย
อืม
เราก็จะอกหักอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยไปซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเราก็เจ็บแล้วเราก็ไม่จำนะฮะแล้วก็
ครับ
กลายเป็นว่าเงิน ทุกวันนี้ก็หายากนะพี่หนุ่มเศรษฐกิจขนาดนี้ การที่เราจะเสียสละเงินเพื่อหวังเป็นการทำบุญกุศลเพื่อช่วยเหลือใครก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
กว่าจะหาเงินมาทำตรงนี้ได้เนี่ยแล้วผู้ที่รับทานตรงนั้นไปเนี่ยเอาไปไม่ตรงวัตถุประสงค์ก็ดีใช่ไหมครับหรือเอาไปยักยอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนนอกจากทำลายศรัทธาประชาชนแล้ว
ครับ
มันยังทำลายภาพรวมของศาสนาซึ่งอันนี้ผมว่ามัน มันเหมือนเป็นเรื่องซ้ำเติมเหตุการณ์ตั้งแต่สีกากอฟเป็นต้นมาเนี่ยตอนนี้ศรัทธาจากสถาบันสงฆ์ซึ่งก็ ย่ำแย่ลงแล้วทีนี้ฆราวาสที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนดีถ้าเกิดพลาดพลั้งอย่างนี้ไปอีกเนี่ย
ครับ
ชาวพุทธส่วนใหญ่น่าน่าจะเคว้งคว้างพอสมควรก็ก็อยากให้กำลังใจแล้วก็ อยากให้ยึดหลักการของศาสนาไว้คือพระพุทธเจ้าก็บอกว่าธรรมวินัยเนี่ยเป็นศาสดาใช่ไหมครับต่อไปเราจะฟังใครเนี่ยขอให้ตรวจกับหลักการที่พระพุทธเจ้าพูดไว้ นะครับอย่าอย่าไปยึดบุคคลพูดง่ายๆคืออย่าไปยึดหลักกูมากกว่าหลักการ
อืม อ๋อ
แล้วมันก็จะไม่อกหักนะครับ
ครับครับนะฮะ
อืม
โอ้โห กังวลใจไหมเนี่ยอาจารย์เบียร์ถ้าเกิดว่ามันมันทำให้แบบเราคนที่เขาก็อยากจะทำบุญแล้วพอมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันจะกระทบไปถึงเรื่องราวของความความมั่นอกมั่นใจในในของของของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ย
จริงๆอาจารย์มีโอกาสได้พูดคุยกับครูบาอาจารย์หลายท่านแล้วก็คุยกับ เอฟ ซี อะไรก็ต่างก็มีโอกาสถามหลายคนก็พูดเหมือนกันเลยว่าความศรัทธามันสั่นคลอนแม้แต่พระเองท่านยังบอกว่าช่วงนี้อาตมาเองก็ต้องอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะว่าคนเนี่ยมันบริจาคน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วก็มันเกิดความกระทบกระทั่งกันเนี่ยในสังคมพุทธเองก็บางคนก็บอกว่าเอออย่าไปด่าพระเยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะยิ่งทำลายศาสนามากขึ้น
อืม
ไม่ด่าก็ไม่ได้อีกสุดท้ายมันก็จะเป็นการทำลายศาสนาอยู่ดีแต่การด่ามันก็ต้องดูไปตามเหตุตามปัจจัยว่าสิ่งที่เราด่าเราด่าต่อความชั่วความเลวเราไม่ได้ด่าต่อตัวบุคคลเราไม่ได้ด่าต่อพระสมณะสารูปที่ยังมีความเป็นพระเราด่าต่อคนที่มาหลุดออกมาจากศาสนาเรียบร้อยแล้วคือปาราชิกแพ้แพ้ภัยของตนเองไปแพ้ต่อกิเลสตัณหาเพราะฉะนั้น ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดชาวพุทธเราหรือคนไทยเราเนี่ยควรต้องมีปัญญาอย่างที่ดรดนัยพูดตอนแรกว่ามันต้องมีกาลมาไอ้กาลมาสูตรเนาะมันจะต้องไข้ควรอ่ะอย่าเพิ่งรับรองเนี่ยอย่างเราคุยกันตอนนี้อย่าเพิ่งรับรองด้วยว่าเขาเนี่ยฉ้อโกงแล้วหรือยังและอย่าเพิ่งคัดค้านด้วยว่าเขาไม่ได้ฉ้อโกงมันต้องวางเป็นกลางไว้ก่อนแล้วก็เอาไปตรวจสอบให้มันดีให้มันชัดเจนแล้วก็เอามาคุยกันใหม่อีกทีนึงว่าโอเคมันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ถ้ามัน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 ต่างคนมันต่างไปคนละทิศคนละทางคนหนึ่งก็ว่าหนึ่งคนหนึ่งก็ว่าหนึ่งแต่เข้าใจได้สังคมมันเป็นคนหมู่มากเนาะการที่จะให้ทุกคนเข้าใจตามสิ่งที่เราจะนำเสนอหรือจะเข้าใจให้ทุกคนในสังคมเข้าใจแบบเหมือนกันมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ดังนั้นวิธีการที่สุดคืออะไรพยายามกลับมาแก้ไขตัวเองดีกว่า
อืม
อืม
อย่าพยายามไปแก้ไขคนอื่นแล้วก็พยายามมาเชื่อมั่นในตัวเองดีกว่าไหม
ครับ
พยายามอย่าไปเชื่อมั่นในคนอื่นพระธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าหรือหลักความเป็นจริงมันจะเป็นจริงของมันอยู่แล้วความจริงมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เพราะฉะนั้นอย่างถ้าใครก็ตามที่ติดตาม อย่างเรื่องของ กรณีข่าวพระก็ตามข่าวหมอบีก็ตามหรือจะเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็ตามเนี่ยถ้าเรารู้จักกลับมาปรับปรุงแก้ไขตัวเองว่าเฮ้ยเหตุปัจจัยตัวเนี้ยนะเราต้องกลับมาทำความเข้าใจนะว่าเรายึดที่ตัวบุคคลไม่ได้เราต้องยึดที่หลักความจริงเป็นหลักเกณฑ์หลักสำคัญถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ตัวเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อยากให้สังคมไทยเราระมัดระวังให้มากขึ้นศรัทธาศรัทธาได้แต่อย่าหวั่นไหวต่อสิ่งรอบข้างถ้าเขาสอนในสิ่งที่เป็นประโยชน์เขาสอนในสิ่งที่ถูกต้องควรแก่การฟังพฤติกรรมของเขาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเขาสอนในสิ่งที่ผิดและพฤติกรรมเขามันดีอันนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องแยกกันเป็นเป็นบริบทเป็นเรื่องๆแต่สิ่งสำคัญแยกใจตัวเองให้ดี
อืม
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงหมอบีที่เขาให้คำสัมภาษณ์ไว้กับทางฝั่งของคุณอุ๋ยกับคุณมดดำหน่อยในรายการข่าวใส่ไข่นะครับจริงๆรายการที่ผมก็ทำนะแต่เท
ครับ <laughs>
ไปเที่ยว หนีไปเที่ยวมาก็เลยไม่ได้คุยกับหมอบีครับเมื่อวานอ้าวโอเคลองลองฟังดูสักนิด
หมอบีอยากจะบอกอะไรกับตอนนี้คนที่ติดตามข่าวนี้บ้างคะ
ได้ครับพูดสั้นๆเลยคืออ่าหนึ่งตอนแรกไม่ได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรที่มันเกี่ยวกับผมเลยผมก็ไม่คิดว่ามันเกี่ยวกับผมแต่ถ้าคิดว่ามันเกี่ยวกับผมผมก็ตอบได้สั้นๆว่าหนึ่งเรื่องทัวร์ญี่ปุ่นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นดำเนินคดีตามกฎหมายไปถึงสูงสุดแล้วหมายออกแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันมีพยานหลักฐานมันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นที่ใส่อะไรครับ
ค่ะ เรื่องที่สองวัดพระบาทน้ำพุเปิดเผยออกมาเนี่ยมันจะยิ่งกว่าวัดไร่ขิงอีกเขาบอกว่าเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้าน
ไม่ไม่มีปัญหาครับไว้เดี๋ยวผมออกไปผมไปชี้แจงทุกประเด็นครับเพราะว่ามีหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์หมดหลวงพ่อก็รับทราบหมดไม่มีปัญหาแล้วไม่มีการฉ้อโกงอะไรแค่นั้นเลยครับ
มีเงินอะไรของวัดหายอะไรไหมฮะ
ไม่มีหายเลยครับทุกอย่างเป็นไปตามระบบระเบียบตามดำริหลวงพ่อครบถ้วนหมด
ที่หมอบีเข้าไปอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยอันนี้เข้าไปไปทำงานในฐานะอะไรแบบไหนอะไรยังไงฮะ
เขาไปงาน ฮะ
ผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในวัดป่าน้ำพุครับผมเป็นจิตอาสาทำงานให้หลวงพ่อลงโกศ
เออได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องเงินของวัดอะไรยังไงไหมหรือว่าเป็นจิตอาสาอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับวัดครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันครับแต่ผมยังอยู่ไม่ได้ไปไหนอะไรครับ
อ่ะ หมอหมอหมอบี หมอบีที่เคยอัดคลิปเอาไว้อะที่ว่าอะไรนะจะอยู่ได้ไม่นานอะไรอันนั้นคืออะไรอะฮะหมายถึง
ชีวิต
โอ้มันมันมีหลายประเด็นมากเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกไปแล้วเดี๋ยวค่อยบอกครับแต่ว่าพอดีป่วยครับจริงๆครับอยู่
ตอนนี้ป่วย
พี่หมอบีจะออกจากโรงพยาบาลวันไหนนะคะเมื่อไหร่นะ
โรงพยาบาลเลยออก ครับ
หมอบีพร้อมที่จะ
เออยังไม่ค่อยแน่ใจครับเดี๋ยวบอกครับ
ฮะ
แล้วคนที่เขาออกมาโพสต์พาดพิงไปถึงหมอบีอย่างเงี้ยหมอบีจะเอาไงฮะ
ก็เดี๋ยวว่ากันครับ
ครับอยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามข่าวทั้งหมดและตอนนี้โฟกัสว่าน่าจะเป็นหมอบี
ใช่ แล้วแต่ใครคิดอะไรยังไงแต่ว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกระบวนการทั้งหมดมีหลักฐานมีอะไรเรียบร้อยหมดไม่มีการฉ้อโกงไม่มีอะไรทั้งสิ้นทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องบริสุทธิ์ใจทั้งหมดอะไรเงี้ยครับออกไปให้เดี๋ยวผมค่อยไปแถลงอีกทีแล้วกันครับ
นี่ครับนี่คือคุณมดดำศิษย์เอกศิษย์เอก
ที่เด็ก
ศิษย์เอก
ที่เด็ก
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยนะครับก็บอกมาแบบนี้ อืมเห็นไหมล่ะ
ก็เขามีสิทธิ์ชี้แจงครับพี่
นะฮะเขามีสิทธิ์ชี้แจงนะครับแต่ก็
ครับ
แม่ผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมประเด็นนี้มันถึงเกิดขึ้นมาแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้อย่างเมื่อกี้ที่คุยกับทางฝั่งของท่านผู้การกองปราบท่านก็ยืนยันชัดเจนว่ามีคนไปร้องจริง
ครับ
แล้วร้องมานานแล้วด้วย แล้วไม่ใช่ร้องอย่างเดียวนะกองปราบทำงานแล้วด้วยลงพื้นที่แล้วด้วย ถูกไหมฮะพี่ลงพื้นที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถึงขั้นที่บอกว่า หลวงพ่อต้องแจ้งความ
ครับ
มีการเรียกพยานบุคคลมาให้ปากคำสิบปากนี่เยอะพอสมควรนะพี่
เยอะใช่ไหม
สภาพคดีมันเดินไปเยอะแล้วครับเห็นเป็นใยแมงมุมย่อๆแล้วครับ
อืม
ประกอบกับว่าพยานเอกสารหรือว่า statement ที่ท่านผู้การยังสงวนอยู่เนี่ยผมว่ามันมามา support ได้อยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
ครับ
พี่เกิด
ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมนะฮะ
ครับ
แล้วคือถ้าเกิดเขาบอกว่า เอาไว้ก่อนรอให้เขามาชี้แจงก่อน หรือมันไม่ได้นะจริงๆแล้วมัน คือผมกลัวตรงๆนะคืออันนี้ไม่ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ไปก้าวล่วงทางหมอบีนะแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ ผมกลัวทางวัดกับหลวงพ่อเองเนี่ย จะเสียเปรียบ ในมุมของสังคมนะผมบอกแบบนี้ก่อน
ถ้าในส่วนส่วนตัวผมเองเนี่ยในฐานะที่ผมเป็น ลูกศิษย์วัดแล้วก็เป็นทนายความนะครับ ผมผมว่าระยะเวลาที่ที่มันเริ่มมีปัญหาและเริ่มตั้งแต่กองปราบไปที่วัดรวมทั้งระยะเวลาที่หลวงพ่อให้เวลาชี้แจงมันมันนานพอแล้ว
นานแล้ว
ถ้าจะชี้แจงอ่ะมันควรชี้แจง ตั้งนานแล้ว แล้วก็หลักพยานหลักฐานมันควรจะชัดเจนแล้ว ซึ่งผมคิดว่า สำหรับผมนะ ผมว่าเพียงพอที่ระยะน่าจะหมดเวลาด้วยซ้ำ ที่จะมานั่งรอเรื่องชี้แจงแบบนี้อีก
ครับ
เพราะว่าถ้าหลวงพ่อไม่ทำอะไรผมก็ห่วงสภาพห่วงภาพลักษณ์ของวัดเหมือนกัน ห่วงภาพพจน์ของหลวงพ่อเหมือนกันนะครับผมเองในฐานะที่เป็นลูกศิษย์และเป็นทนายของวัดผมอาจจะต้องใช้สิทธิ์ในการปกป้องวัดเต็มที่อยู่แล้วครับ
อืม ครับแต่ในขณะเดียวกันน่ะสิ่งที่พี่เกิดพูดมากับทางฝั่งของตัวทนายความของทางหมอบีพูดมาเนี่ยดูมันค่อนข้างจะยังไม่ค่อยตรงข้อเท็จจริง
ไม่เป็นไรผมเองก็รับฟังอีกทีนึง
อ่า
ใช่ไหมผมก็รับฟังอีกทีนึงผมก็ไม่ได้ปรักปรำ
อืม
ผมว่าผมก็ไม่ได้กล่าวหาว่าหมอบีอ่ะ
ไปทำแบบนี้แบบนี้
ไปทำอะไรผิด
อืม
คือ มันก็เป็นเรื่องที่ ตัวเลข ลักษณะทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ฝ่ายหมอบีเองก็ต้องชี้แจงไปแล้วว่าสิ่งสิ่งที่มัน สิ่งที่เรารับประสานมา
ตกลงว่าไอ้เรื่องสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นบ้านได้ยังไง
ใช่ครับ
อ่าทีนี้หมอบีก็บอกว่าเขาก็มีเงินจากรายได้จากทางอื่นเพราะเขาปราบผี
อ่ามันมันก็เป็น
อุ้ยตาหัวเราะเดี๋ยวก่อนนะเขาปราบผีนะ
อาจารย์เบียร์
เดี๋ยวอาจารย์เบียร์หัวเราะทำไมเนี่ย
ได้
เฮ้ย
เขาปราบผีเขามีเงินจากการปราบผี
อันนี้เรื่องจริงมั้ยเนี่ย
เอ้า
เขาปราบผีจริงๆเหรอ
เขาคือทูตสื่อวิญญาณเขาแบบ
ทูต อืม
เขาเขาไม่ได้ทำอย่างนี้นะเขาไม่ทำอย่างนี้นะแต่เขาสื่อวิญญาณได้
สื่อเฉยๆแต่ไม่ได้ปราบใช่ไหมหรือปราบด้วย
เขาก็เขาก็ไล่ด้วยนะเขาปราบผีนะ
อ๋อแต่ไม่รู้ทำยังไง
เออ แต่ไม่รู้เขาทำยังไงแต่เขาอาจจะแบบไปคุยไปอะไรเงี้ยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
พี่ก็ ไม่มีคำว่าไปเถอะนะ
เอ้าก็ไม่แน่นะถ้าเกิดแบบเวลาไปคุยกับผีว่าเออไปเถอะอย่ามาอยู่ที่นี่เลยไปอยู่ที่ชอบที่ชอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ
หรือเป้ล่าผมไม่รู้อาจารย์เบียร์มองไงเรื่องนี้
ไม่อาจารย์เห็นเขาแต่มุมสอนธรรมะไงไม่เคยเห็นในมุมปราบผีอะไรอย่างเงี้ยไม่
แต่เขาชื่อนี้ไม่ใช่เหรอ ทูตสื่อวิญญาณ
ฉายาฉายา
เขามีไปไล่ผีนะ
อ่า อ๋อแต่แต่สอนธรรมะเนี่ยอาจารย์เห็นชื่นชมในมุมที่เขาสอนธรรมะ
เออผมก็ชื่นชมผมชื่นชม
เนี่ยมันดีแต่ว่าส่วนผิดก็ว่ากันไปตามผิดส่วนดีก็ว่ากันไปตามดีก็แยกแยะออกจากกันอยู่แล้วบุญบาปมันแยกออกจากกันถ้าทำความเลวความชั่วทำความบาปเองก็ต้องรับผลอยู่แล้วของการกระทำนั้นเพราะฉะนั้น มันไม่แปลกอย่างอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์ไม่เปิดรับบริจาคหลายคนแบบพยายามจะเอาเงินยัดมือให้อาจารย์เวลาไปบรรยายอาจารย์เอาเงินไปเนี่ยไปช่วยค่าน้ำมันรถอาจารย์ไม่รับเลยจะปฏิเสธหมดเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยกลัวอย่างเงี้ยเวลาเรารับบริจาคมาเอาเงินบริจาคมาแล้วมันเกิดปัญหาเราไม่รู้จะแบบจะชี้แจงยังไงมันดีแคลร์ยากแล้วก็เลยตัดสินใจว่าขายของดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเขาขายของอาจารย์ขายน้ำพริกอย่างเงี้ยเราขายของของเราเราสบายใจเราเอาเงินมาทำกิจการงานของเราเราทำได้จะบริจาค
อืม น้ำพริกชื่ออะไรนะฮะ
คนตื่นทำไง
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลย <laughs> นี่ใช้ได้เลยเนี่ย
นี่นี่
พอเวลาพอเวลาเราขายของอย่างเงี้ยเราขายของของเราเรารู้สึกว่าเราสบายใจต่อการที่เราเอาของเอาเอาเงินตรงเนี้ยมาใช้ในความซื่อสัตย์สุจริตสัมมาอาชีพเนาะเราทำแต่พอเวลามันไปเปิดรับบริจาคปุ๊บเนี่ยแล้วเอามาใช้ในกิจการงานส่วนตัวเนี่ยอันเนี้ยปัญหามันจะเกิดเยอะมาก
ครับ ใช่ครับ
พอเวลาปัญหามันเกิดเยอะเรารู้สึกว่ามันไม่มันไม่บริสุทธิ์มันไม่ save ตัวเองอาจารย์ก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าเราไปสอนธรรมะแล้วรับเงินเข้ามาส่วนตัวอ่ะเดี๋ยวปัญหามันก็จะกลับมาเกิดแบบเนี้ยมันก็เลยว่า
แต่จริงๆรับได้นะอาจารย์ ในส่วนของกรณีที่เขาให้อาจารย์โดยเสน่หาไอ้นี้มันไม่เกี่ยวกับการที่อาจารย์ไป
รับได้เหรอ
ฮะ
เปิดรับบริจาค
ได้
อันนี้ก็ยังมีความกลัวอยู่
ครับ ครับ
อาจารย์รับได้ครับ
รับได้เนาะ
ก็เหมือนเป็นการเทศอาจารย์
ครับอาจารย์กังวลใจอะไรกับเรื่องนี้ไหมครับ
ก็กังวลนิดหนึ่งครับเพราะว่าถ้าถ้าเป็นจริงนะพี่หนุ่มก็
ครับ
พี่หนุ่มก็ทราบดีเขาแฟนคลับก็เยอะนะฮะแล้วก็
อืม
นอกจากแฟนคลับในฐานของตัวเขาเองเนี่ยก็มากแล้ว ของวัดด้วยใช่ไหมครับเพื่อวัดก็มีชื่อเสียงมานานพอสมควรแล้วก็ทำประโยชน์ให้สังคมมาเยอะเนี่ยถ้าถ้าเรื่องนี้ไม่เคลียร์เนี่ย
ครับ
มันสั่นสะเทือนทั้งสองมิติ ทั้งมิติของฆราวาสและมิติของพระสงฆ์
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมครับผมว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องระมัดระวัง
ครับนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไป
ครับ
นะฮะอาจารย์มีอะไรมาให้ผมครับวันนี้
อ๋อให้พี่หนุ่มสวดมนต์ทำใจให้สงบ
นะครับ
หนังสือพุทธมนต์จากพุทธกาลครับพี่หนุ่ม
โอ้พุทธมนต์